แล้ว เก็บให้เรียบร้อยครับ เก็บให้เรียบร้อยก่อน เอาอะไรมางุมไว้ลูก เอามางุมไว้ เออ ไปวางไว้จั่งซั้นล่ะ เออ ครับผม แล้วก็เอาฝาอะไรก็ได้มาครอบไว้ลูก นั่นน่ะ เอาไปวางไว้ อย่าให้แมลงวันมันลง เก่งมาก เออ วางไว้ข้างล่างก็ได้ครับ วางไว้ข้างล่าง ไม้คอตเติ้ลบัดเอาไปทิ้งขยะ เอาอันนี้ไปครอบไว้ก่อนครับ เอาฝามาครอบไว้ก่อน นู่นๆ ฝา ตรงที่กะละมังคลุมไว้อะ เอามาครอบไว้ก่อนเลย เออ นั่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่น่ะ เออ เปิดผ้าออก นั่นแหละ อันน่ะ เอาโต๊ะใสๆ เด้อ โต๊ะใส เออ โต๊ะนั่นก็ได้ลูก เอาโต๊ะนั่นก็ได้ คลุมไว้ดีๆ อย่าให้แมงวันมันตอมก็พอ อาหารแมวไปไว้ตรงที่ล้างจานลูก มันจะได้ไม่เลอะเทอะนะ เก่งจังเลย ตื่นเช้าๆ ได้งานนี่ ได้นี่ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เตรียมตัวไปโรงเรียน มากินน้ำก่อน กินน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อนครับ อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วนั่งรอรถ นี่ใต้ตาหนูมันมีผงแป้ง หนูเอาออก เช็ดออก เออ นั่นแหละ อาบน้ำ อันล้างหน้าแล้ว พอบ่ทันหน้าแห้งก็เลยเอาแป้งมาทา มันก็เลยเป็นคราบแป้ง เห็นไหมเนี่ย เป็นคราบแป้ง เอาผ้าเช็ดออกลูก เอาผ้าเช็ดออกดีๆ เออ เอาผ้าเช็ดออกดีๆ เอ้า อันนี้ก็เช็ดออกเหมือนกันเหรอ <laughs> นมสดก็เช็ดออกเหมือนกันเหรอ เออ นมสดก็เช็ดดีๆ กินข้าวอิ่มแล้วก็เช็ดออกดีๆ เออ เช็ดปากเช็ดคางออก เช็ดปาก
ดูดิ งาดำอ่ะ เออ จะไปรอดอย่างเดียวเลย
เออ เช็ดปากเช็ดคางออก ไหนไหนน้องพัดเช็ดปากเช็ดคางเหมือนนมสดสิ เช็ดสิ เช็ดปากเช็ดคางเหมือนนมสดสิ
เช็ดไม่เป็น
เช็ดไม่เป็นเหรอ ก็เอาเท้ามาเช็ดไง <laughs> เอาเท้ามาเช็ดไง วันนี้กินข้าวอิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อย
กินกับอะไร กินกับอะไร
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว วันนี้วันอะไร
วันจันทร์
เมื่อวานนี้ไปแล้ว วันนี้วันอะไร วันอะไร ตื่นหรือยังตอนนี้
วันศุกร์
โอ้ย วันนี้วันอังคาร เสื้อก็ยังใส่วันอังคารอยู่นี่ เออ เสื้อก็ใส่วันอังคาร สีชมพูอยู่ไม่เห็นเหรอ ฮะ เสื้อก็ใส่วันอังคารสีชมพู ดู ดู นี่ ดูน้องสิ นี่ เห็นไหม เขาเป็นคนสะอาด นู่นน่ะ กินข้าวเสร็จก็
สะอาดจริงๆ
เนี่ย กินข้าวเสร็จก็เช็ดปากเช็ดคาง ใช่ไหมนมสด ใช่ไหมนมสด หันหน้ามาสิ นมสดหันหน้ามาก่อน พุ้นนะ พุ้นนะ นมสดหันหน้ามาก่อน หันหน้ามาเร็วๆ ให้โชว์หน่อย ให้โชว์หน่อย โอ้ ข้าแต่เช็ดอยู่หั่นละอีพ่อ
พญาอินทร์
พญาอินทร์ <laughs> พญาอินทร์อินเตอร์ได้อะไรมาอวด ได้อะไรมาอวดวันนี้ มันคืออะไร
ขนม
ไหนโชว์ให้หน่อย โชว์ให้ดูหน่อย โอ้ มันคืออะไร
ขนม
ขนมอะไร งอแงอยากไปร้านค้าตั้งแต่เช้า พอได้มาแล้วเป็นยังไง ยิ้มแป้น ใช่ไหม ถูกใจ ไหนดูหน้าคนยิ้มหน่อยสิ ยิ้มละลื่น ยิ้มละลื่นมากๆ อย่าเอาปากกัดแบบนั้นสิลูก ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว รอรถอย่างเดียว ดูท่านั่งเธอ ท่านั่งของเธอแบบว่าสุดยอดมากๆ เลยพุ้นนะ <laughs> พุ้นนะ ท่านั่งเพิ่น เอ้ย นมสด นมสด บายบายเพื่อนๆ บายบายเจ้าเหมียวเพื่อนๆ ด้วยกันสิ นมสด บายบายเจ้าเหมียวสิ ว้า ว้า กินข้าวอิ่มแล้ว วันนี้กินข้าวกับปลากระป๋องใช่ไหมคะ กินข้าวกับปลากระป๋องใช่ไหมคะ กินข้าวกับปลาอะหล่อง อร่อยไหม อร่อยไหม กินข้าวกับปลากระป๋อง อร่อยไหมคะ อันนี้กินข้าวกับไข่พะโล้ ดูท่านั่ง ดูท่านั่ง ดูท่านั่งเธอ ท่านั่งเธอ เบอร์ไหน หันหน้ามาหาแม่หน่อย ยิ้มแฉ่งเลย ภาพมันบ่ค่อยโอเคนะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆ มาฝากทุกคนนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็นั่งรอรถค่ะ รถยังไม่มารับเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงนิดๆ นะคะ เรากินข้าวอาบน้ำเสร็จตั้งแต่ 6 โมงแป๊บๆ เดียวเอง อันนี้ก็เอาไว้ให้ดูความน่ารัก เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ นมสด นมสด จ๊ะเอ๋ บ๊ายบายนะคะทุกคน